สวัสดีค่ะ พบกับครูแพรวเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูแพรวจะพาเฉลยแบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่งหนึ่ง หน้า ห้าสิบเอ็ด นะคะ หลายๆคนบ่นว่าเรื่องนี้ยากมากเลยค่ะครูแพรว วันนี้นะคะครูแพรวก็เลยจะพาทำแบบฝึกหัด หกจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ในข้อที่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ โดยที่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดเรื่องนี้ นักเรียนจะต้องใช้ความรู้ สอง กฎเกณฑ์ด้วยกันนะคะ โดยกฎเกณฑ์ที่หนึ่งนะคะ เมื่อเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงขนานกันนะคะ จะมีกฎข้อที่หนึ่งว่ามุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันค่ะ และกฎข้อที่สองนะคะ นักเรียนเรียนมาแล้วเรื่องมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัด ซึ่งมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดนี้จะต้องรวมกันนะคะ มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ เราจะใช้สองกฎนี้นะคะ ในการทำแบบฝึกหัด ถ้าใครตั้งใจฟังนะคะ เรื่องนี้จะไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่ง ถามหามุม อี เอ็ม ไอ นะคะ ก่อนอื่นเลย ครูแพรจะพานักเรียนดูสัญลักษณ์นี้ค่ะ การที่มีสัญลักษณ์นี้นะคะ จะบอกว่าเส้นตรงสองเส้นนี้นะคะ ขนานกันแล้วก็มีเส้นนี้นะคะ เส้น จี เค นะคะ เป็นเส้นตัดนั่นเอง ถามหามุม อี เอ็ม ไอ นะคะ เทคนิคง่ายๆ อ่า ครูแพรนะคะ จะให้นักเรียนไล่หาค่ะ ตัว E อยู่นี่ ตัว M อยู่นี่ ตัว I อยู่นี่นะคะ เห็นไหมคะว่ามันล้อมรอบมุมตรงนี้อยู่นั่นเองนะคะ มันล้อมรอบมุมตรงนี้อยู่นั่นเอง อี เอ็ม ไอ นะคะ ล้อมรอบมุมตรงนี้นะคะ มุมสีเขียวที่ครูแพรวไฮไลท์นะคะ เราจะต้องตัดมุตัดเส้นตรง ซี ดี ออกนะคะ ในระบบนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะคะ เส้น อ่า เส้นนี้นะคะ เดี๋ยวครูแพรวจะชี้ให้เห็น ตัดเส้นนี้ออกไปเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ ถ้าเรามองไปถึงเส้นที่มันขนานกันอยู่ เราจะเจอตัวเลขตัวเลขหนึ่งค่ะ อันนี้เส้นขนานนะคะเราจะเจอตัวเลขนะคะ คือ เจ็ดสิบห้า นะคะ แล้ว เจ็ดสิบห้า เนี่ย อยู่ฝั่งเดียวกันกับสีเขียวนะคะ เจ็ดสิบห้า อยู่ฝั่งเดียวกันกับมุมสีเขียวที่เราต้องการนะคะ เจ้ามุมตรงนี้แหละค่ะ เขาเรียกมันว่ามุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ ซึ่งมุมสีเขียวตรงนี้นะคะ จะรวมกับมุม เจ็ดสิบห้า แล้วจะมีขนาดที่รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ง่ายๆมากเลยนะคะคราวนี้ก็ถึงตาเราที่ต้องคิดเลขแล้วค่ะ ว่าอะไรเอ่ยบวกกับ เจ็ดสิบห้า แล้วได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือง่ายๆนะคะ เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตั้งนะคะ ลบออกด้วย เจ็ดสิบห้า ค่ะ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยห้า นั่นเอง ดังนั้นเราจะได้ค่าแล้วนะคะ สีเขียวตรงนี้ของเราคือ หนึ่งร้อยห้า องศานั่นเอง อ่ะ ครูแพรขอเขียนตอบค่ะ หนึ่งร้อยห้า องศา ขอลบนะคะ ที่เราทดเลขออกนะคะ เพื่อจะไม่ให้งงนะคะ อ่า ลบออกหมดเลย ให้เหลือแค่มุมสีเขียวคือ หนึ่งร้อยห้า องศา ต่อมาถามหามุม ไอ เอ็ม เอฟ I นะคะ เราก็จะไล่หานะคะ ครูแพรขอใช้เป็นสีชมพูนะคะ I อยู่นี่ค่ะ M อยู่นี่ค่ะ F อยู่นี่ค่ะ นะคะ แล้วคราวนี้ครูแพรก็จะมาทำพื้นที่สัญลักษณ์นะคะ จะเห็นได้ว่ามุม ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ ก็คือเป็นพื้นที่สีชมพูตรงนี้นั่นเองนะคะ มุม ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ มันจะล้อมรอบสีชมพูตรงนี้นั่นเอง เราจะมาหาว่าสีชมพูมีขนาดเท่าไหร่นะคะ ถ้ามองเห็นนะคะ เลข เจ็ดสิบห้า เนี้ยมีประโยชน์มากเลย เพราะเป็นยังไงกับสีชมพูเอ่ย อยู่ทะแยงกันแบบนี้เราเรียกมันว่ามุมแย้งนั่นเองค่ะ ซึ่งมุมแย้งจะมีขนาดเป็นยังไงคะ จะมีขนาดเท่ากันคือ เจ็ดสิบห้า องศานั่นเองค่ะ ตอบได้เลยค่ะ เจ็ดสิบห้า องศา อ่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ถามหาอะไรเอ่ย ตัวสุดท้ายถามหามุม B H M นะคะ B อยู่นี่นะคะ H อยู่นี่นะคะ M อยู่ไหนเอ่ย M อยู่นี่นะคะ อ่ะ ครูแพรลืมลบสีชมพูออกนะคะ แสดงว่าเขาถามหาตรงไหนลูก เขาถามหา B H M นะคะ เขาถามหามุมตรงนี้นั่นเอง เป็นพื้นที่ของ B H M นะคะ ขอระบายสีทับนิดนึง อ่ะ จากตรงนี้นะคะ เราต้องใช้ตัวเลขที่เราทราบนะคะ ให้เกิดประโยชน์ ครูแพรทราบว่ามุมตรงนี้นะคะ คือมุมที่เราต้องการ แล้วก็ทราบว่ามุมสีเขียวเนี่ย คือเราทราบแล้วว่ามุมสีเขียวเนี่ยมีขนาด หนึ่งร้อยห้า องศานะคะ เอาใหม่ให้สวย มุมสีเขียวมี หนึ่งร้อยห้า องศา แล้วมุมสีเขียวกับมุมสีแดงเนี่ยมันทะแยงกันอยู่ หรือเราเรียกมันว่ามุมแย้งนั่นเองค่ะ เราก็จะตอบได้เลยว่ามุมสีแดงเนี้ยมีขนาด หนึ่งร้อยห้า องศานะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ใช้แค่สองสมบัตินะคะในการคิดนะคะ ไปต่อข้อต่อไปค่ะ อ่ะ ข้อนี้นะคะจะมีลักษณะคล้ายๆของสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งวิธีการคิดนะคะ วิธีการมองให้เด็กๆนะคะ มองหาสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ที่เป็นเส้นขนาน แล้วมองนะคะว่าถ้ามันยาวออกไปแบบนี้ มันก็จะมองง่ายขึ้น เส้นนี้นะคะเป็นเส้นตัดที่หนึ่ง อ่ะ ขอเปลี่ยนสีแล้วกัน เส้นนี้นะคะเป็นเส้นตัดที่หนึ่ง เส้นนี้นะคะเป็นเส้นตัดที่สอง เวลาใช้นะคะ เราควรใช้ทีละเส้น ครูแบบขอลบออกก่อนเส้นหนึ่ง อ่ะ ใช้ยังไงเอ่ย ถามหามุม เอ็ม เอ็น โอ มาค่ะ มุม M อยู่นี่ N อยู่ไหน อยู่นี่ค่ะ แล้ว O อยู่ไหน อยู่นี่ค่ะ สีชมพูนะคะ ครูแพรวขอใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ M N O นะคะ มันคือถามหาของทั้งหมดตรงนี้เลยค่ะ ทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่ซีกใดซีกหนึ่งนะคะ เพราะว่า M อยู่นี่ N อยู่นี่ O อยู่นี่นะคะ มันกว้างมากเลยตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาดูนะคะว่าเราจะใช้สมบัติมุมแย้งได้ไหม ก่อนอื่นเลยครูแพรอยากให้ใช้มุมแย้งก่อน เพราะมันไม่ต้องคิดเลขนะคะ แต่ตรงนี้ถ้าจะแย้งมันต้องแย้งกับตรงนี้ค่ะ ซึ่งมันไม่มีค่าบอกมานะคะ มันอยู่ภายนอกด้วยซ้ำนะคะ เราก็เลยต้องใช้สมบัติของมุมภายในนะคะ ซึ่งตรงนี้กับตรงนี้ต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองค่ะ ง่ายๆนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ รวมกับ ขออภัยค่ะ เก้าสิบห้า รวมกับอะไรได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ หรือเอา เก้าสิบห้า เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ตั้งลบด้วย เก้าสิบห้า นะคะ อ่า ได้เท่าไหร่เอ่ย เด็กๆลองคิดนะคะ คิดในใจก็ได้ ได้ แปดสิบห้า นั่นเองค่ะ ตอบ แปดสิบห้า องศานะคะ อ่ะ ครูแพรขอเขียนไว้สีชมพู คือ แปดสิบห้า องศา ที่เหลือครูแพรขอลบออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเยอะนะคะ อ่ะ รู้และสีชมพูคือ แปดสิบห้า องศา ต่อมาถามหาอะไรคะ L N O L N O L อยู่ไหนเอ่ย L อยู่นี่ค่ะ L นะคะ สีเขียว L N O เขาถามหาแค่ แค่ซีกหนึ่งนะคะ L N O นะคะ ถามหาแค่ จริงๆมันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้นะคะ ถามหาแค่ตรงนี้เอง ถามหาแค่ซีกเดียวนะคะ ตรงนี้ ถามหามุมสีเขียวตรงนี้นะคะ แค่ซีกเดียวนะคะ อ่ะ คราวนี้เราจะต้องใช้เลข สามสิบ ให้เกิดประโยชน์นะคะ ในเมื่อมันเป็นซีกเดียวนะคะ ของตรงนี้มันอยู่ทะแยงกันนะคะ เราสามารถใช้สมบัติของมุมแย้งได้นะคะ แสดงว่าสีเขียวง่ายมากเลยค่ะ ไม่ต้องคิดเลขตอบ สามสิบ องศาค่ะ ถ้าเขาถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าเป็นมุมแย้งนั่นเองค่ะ เรามองมาจากเลข สามสิบ นะคะ เรามองมาจากเลข สามสิบ เป็นมุมแย้งค่ะ ต่อมาถามหาอะไรเอ่ย ถามหา L N M นะคะ ขอลบสีเขียวออกก่อน L N M นะคะ L อยู่ไหนเอ่ย L อยู่นี่ค่ะ N อยู่นี่ค่ะ M อยู่นี่ค่ะ ถามหามุมสีแดง ซึ่งมุมสีแดงคือตรงนี้ เป็นอีกเสี้ยวหนึ่งนะคะ เป็นอีกเสี้ยวหนึ่งนะคะ วิธีการทำนะคะ เรารู้ว่าสีชมพูเนี่ย สีชมพูที่ใหญ่สุดเนี่ย สีชมพูเนี่ยที่ใหญ่สุดเนี่ยคือ แปดสิบห้า แล้วเรารู้ว่าสีเขียวของเราเนี่ย สีเขียวเมื่อกี้ที่เราคิดได้คือ สามสิบ องศานะคะ เราจะหาสีแดง ในเมื่อสีชมพูทั้งหมดมัน แปดสิบ ห้า หักสีเขียวออกไป สามสิบ ตรงนี้หักออกไปก็จะเหลือพื้นที่สีแดงนั่นเองคือเท่าไหร่คะ ง่ายมากเลยค่ะ พื้นที่สีแดงคือ ห้าสิบห้า องศานั่นเอง นะคะ เข้าใจไหมคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ข้อสุดท้าย ข้อนี้จะบอกเลยว่าไม่ยากค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าทุกด้าน เป็น ทุกด้านที่เขาให้มานะคะ ด้านที่มีลูกศรสองอันนี้นะคะ ก็ขนานกันหนึ่งด้าน ด้านที่มีลูกศรหนึ่งอันก็ขนานกันอีกหนึ่งด้านนะคะ ดังนั้นทุกด้านจะใช้สมบัติได้หมดเลยค่ะ มาดูค่ะ ข้อที่หนึ่ง ถามว่ามุม คิว อาร์ เอส นะคะ ครูแพรไฮไลท์ค่ะ Q อยู่นี่ค่ะ R อยู่นี่ค่ะ S อยู่นี่ค่ะ ถามหา คิว อาร์ เอส นะคะ ถามหามุมสีชมพูตรงนี้ค่ะ ครูแพรไฮไลท์นะคะ อ่ะ เวลามองนะคะ มองหาเส้นขนานให้เจอค่ะ เส้นขนานของเราคือเส้นนี้ กับเส้นนี้นั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะมองว่ามีเส้นตรงนี้เป็นเส้นตัดนะคะ ดังนั้นมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ กับมุมสีชมพู จะต้องเป็นมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ ซึ่ง ซึ่งรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเอง ดังนั้นง่ายมากเลยค่ะ ในเมื่อต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ มีมุมหนึ่งมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปแล้ว อีกมุมหนึ่งก็ต้องมีขนาด หกสิบ องศานั่นเองค่ะ เพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก หกสิบ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตอบได้เลยค่ะ หกสิบ องศา ครูแพรขอลบออกนะคะ เพื่อทำข้อต่อไปค่ะ ต่อมานะคะ หามุม อาร์ เอส พี อาร์ เอส พี R อยู่นี่ค่ะ S อยู่นี่ค่ะ P อยู่นี่ค่ะ อาร์ เอส พี นะคะ ก็คือถามหามุมตรงนี้นั่นเอง มันจะปิดล้อมพื้นที่ตรงนี้ไว้นะคะ ถามหามุมสีเขียวนั่นเอง คราวนี้นะคะ เราต้องเปลี่ยนมุมมองค่ะ เปลี่ยนมุมมองเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นขนานบ้าง แล้วเอาเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นตัดขวางบ้างนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่ามุมสีเขียวกับมุมสีชมพู เป็นมุมอะไรกันคะ เป็นมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดค่ะ ซึ่งรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าสีชมพูคือ หกสิบ นะคะ สีเขียวก็ง่ายมากเลยค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตั้ง ลบออกไป หกสิบ นะคะ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองค่ะ ตอบได้เลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ไม่ยากใช่ไหมคะ ต้องค่อยๆดูไปนะคะ อ่ะ ครูแพรเผลอลบไปแล้ว เดี๋ยวเขียนใหม่นะคะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาค่ะ และข้อสุดท้าย ถามว่ามุม เอส พี คิว อ่ะ ขอไฮไลท์สีแดงนะคะ S อยู่ไหนเอ่ย S อยู่ตรงนี้ค่ะ P อยู่ไหนคะ P อยู่นี่ค่ะ แล้ว Q อยู่ไหนคะ Q อยู่นี่ค่ะ ถามหามุมสีแดงตรงนี้นี่เอง เพราะว่า เอส พี คิว จะล้อมรอบพื้นที่ตรงนี้ไว้นะคะอ่ะคราวนี้คิดได้หลายทางเลยนะคะ คิดได้ทุกทางเลย เอาง่ายๆนะคะ ครูแพรวให้มองตรงนี้ เป็นเส้นขนานนะคะอ่ะเดี๋ยวเขียนให้ตรงนิดนึง มองตรงนี้เป็นเส้นขนานนะคะ ให้มองสีเขียวตรงนี้นะคะ เป็นเส้นตัดนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่า มุมสีแดงกับมุมหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองค่ะ ดังนั้นมุมสีแดงนะคะ โอ้โห ตัวเลขก็วนอยู่แค่นี้ค่ะ มุมสีแดงก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ตั้ง ลบออกไป หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ มุมสีแดงเหลือ หกสิบ องศาค่ะ ตอบได้เลยค่ะ หกสิบ องศาค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เรื่องนี้จริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันครูแพรจะทวนให้อีกครั้งหนึ่งครูแพรสัญญาว่าจะให้นักเรียนทุกคนนะคะทำให้เป็นเรื่องง่ายให้ได้นะคะ วันนี้นะคะครูแพรขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ